และสำหรับโปรแกรมที่ได้เข้ามาคือวิตามินบำบัดหรือดริปวิตามินนี่คือเข้าถึงห้องดริปวิตามินแล้วนะดริปวิตามินที่นี่ก็คือนั่งได้มากสุดคือสี่ท่านนะคะ สุขภาพดีจากภายใน
อ่านได้ค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้ได้อยู่ที่โรงพยาบาลปิ้นปากน้ำโพนะคะ ซึ่งวันนี้ได้มาร่วมงานเปิดศูนย์ตรวจสุขภาพค่ะ ซึ่งศูนย์ตรวจสุขภาพนะคะ ปกติจะอยู่ที่ชั้นหนึ่ง ตอนนี้เขาย้ายมาที่ชั้นสี่นะคะ เพื่อเป็นการรองรับผู้ที่ต้องการดูแลสุขภาพโดยตรงนะคะ และอีกอย่างหนึ่งก็เป็นการแยกจากผู้ป่วยที่มาทำการรักษาปกติด้วยค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะดูแล้วนะมีโปรแกรมหลายโปรแกรมมากมายนะคะ ซึ่งเหมาะกับทุกเพศทุกวัยเลยนะคะ แต่ว่ามีโปรแกรมหนึ่งที่รู้สึกว่าจะเหมาะกับเอดี้แล้วเอดี้กำลังสนใจด้วยนะคะ นึ่งเป็นการดริปวิตามินนะคะ ซึ่งโปรแกรมดริปวิตามินนี้คือเป็นการให้วิตามินโดยตรงเข้าสู่ร่างกายเราเลยนะคะ เรื่องราววันนี้จะเป็นยังไงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเปิดศูนย์ตรวจสุขภาพของโรงพยาบาลปิ้นปากน้ำโพและการดริปวิตามินของเอ็ดดี้นะคะ จะเป็นยังไงเอ็ดดี้ก็ยังไม่รู้ค่ะ เราไปลุยแล้วก็ไปดูกันเลยค่ะ สุขภาพดีจากภายใน คือการตรวจดริปวิตามินของที่นี่คือต้องผ่านขั้นตอนเป็นกระบวนการใช่ไหมคะพี่
ใช่ค่ะก็คือแรกรับมาขึ้นมาแล้วก็อันดับแรกต้องวัดความดันค่ะถ้าความดันเสร็จปกติอะไรไม่มีอะไรไม่สูงไม่อะไรก็เดี๋ยวพบคุณหมอพบคุณหมอแล้วก็คุยเกี่ยวกับรายละเอียดเกี่ยวกับวิตามินปรึกษาว่าผลข้างเคียงหรือว่าอะไรซักประวัติกับคุณหมอเรียบร้อยถ้าไม่มีอะไรผิดปกติสามารถทำได้คุณหมอก็สั่งวิตามินให้แล้วก็เจ้าหน้าที่ก็พาไปนั่งรอตรงห้องดริปวิตามินค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ คุณพี่พยาบาลสวยมากเลยค่ะวันนี้ เห็นตามประกาศก็บอกว่าคนไข้ที่มาเขาเรียกไม่ใช่ว่าคนที่มาดูแลสุขภาพในการดื่มวิตามินนี่ต้องผ่านคุณหมอตรวจทุกครั้ง
ใช่ค่ะเพราะว่าคุณหมอเขาจะซักประวัติเกี่ยวกับโรคประจำตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อไม่ให้เกิดแบบผลข้างเคียงที่จะเกิดกับคนไข้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้เราก็รู้สึกแบบปลอดภัย <laughs> ดีค่ะดีค่ะ
ค่ะ อันนี้ก็ความดันปกตินะคะ
ค่ะ
ร้อยยี่สิบเก้าสิบอัตราการเต้นของหัวใจก็แปดสิบห้าอันนี้ถือว่าปกตินะคะ
ปกติทุกอย่างนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวเราก็ไปนั่งรอพบคุณหมอได้เลยค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะไปกันค่ะ
ได้ไหมอ่ะแล้วต่อไปก็
สุขภาพดีจากภายใน ค่ะ
ผม
ตอนนี้ได้อยู่กับคุณหมอพานุพันธ์แล้วนะคะซึ่งจะมาดูแล
ครับ สวัสดีครับ
ดูแลการดริปวิตามินของเอดดี้วันนี้
ครับผมครับผม
นะคะต้องบอกว่าวันนี้ย้ายมาที่ศูนย์จากข้างล่าง ศูนย์ตรวจสุขภาพข้างล่างมาข้างบนเป็นยังไงบ้างคะบรรยากาศวันนี้
ใช่ใช่ ก็คือบรรยากาศข้อดีคือหนึ่งจะเป็นมีความส่วนตัวมากขึ้นนะครับแล้วก็
ค่ะ
สว่างแล้วก็สะอาดมากขึ้นเนาะพร้อมที่จะรองรับอ่า อ่าคนไข้ที่จะมาหนึ่งตรวจสุขภาพสองการมาให้วิตามินสามต้องการคำปรึกษาที่เกี่ยวกับการส่งเสริมหรือการดูแลสุขภาพได้สะดวกสบายมากขึ้นนะครับผมครับผม
ค่ะ ค่ะ แล้วศูนย์ตรวจสุขภาพที่นี่เปิดแต่กี่โมงถึงกี่โมงคะคุณหมอ
ปกติเริ่มตั้งแต่เจ็ดโมงเลยถึงห้าโมงเย็นนะครับก็ได้ทั้ง
ห้าโมงเย็นนะคะ
ออกใบรับรองแพทย์ในเรื่องต่างๆนะครับทั้งการเรียนการสมัครงานการทำใบขับขี่เนาะอันที่สองก็คือให้คำปรึกษาในการอ่าเลือกแพ็กเกจตรวจสุขภาพที่เหมาะสม
อื
เนาะเช่น
ม
แต่ละอายุเนี่ยควรตรวจยังไงอันไหนจำเป็นอันไหนไม่จำเป็น
ค่ะ
หรือว่าอ่า ควรตรวจอะไรบ้างแล้วถ้าผิดปกติจะต้องทำไงต่อนะครับ
ค่ะเรียกว่าศูนย์ที่นี่ก็จะครบวงจรมากขึ้นสะดวกสบายมากขึ้น
แล้วก็ ใช่ใช่ใช่ ครับผม
รองรับผู้ต้องการที่ดูแลสุขภาพโดยตรงมากขึ้น
ใช่ใช่ครับอืมอืมอืม
นะคะ โปรแกรมดริปวิตามินของ โรงพยาบาลเราเป็นยังไงบ้างคะค่ะ
อ๋ออันที่หนึ่งก็ซักประวัติก่อนว่าแบบเอ๊ะมีโรคที่เกี่ยวกับเป็นข้อห้ามไหมไม่ใช่ว่าเราจะแบบโอ้ให้ได้ได้ในทุกคนเอ่ออันแรกหมอ
ค่ะ ค่ะ ให้แบบอืมให้เหมือนแบบว่าทุกคนเหมือนกันหมดอย่างนี้ในในความ
หมอ ใช่ทุกคนใช่ทุกคนอยากมาให้อยู่แล้วแหละแต่หมอจะดูก่อนว่าโอเคคนนี้มีโรคประจำตัวไหม
ค่ะ
มีข้อห้ามที่ที่ที่ไม่ควรให้ไหมอันที่หนึ่งเนาะอันที่สอง หมอก็จะแนะนำไอ้เอ่อข้อมูลทางการแพทย์อะในในสารที่ให้วิตามินต่างๆที่ให้อย่างตรงไปตรงมานะครับว่าเออข้อดีมันประมาณนี้นะมันไม่ได้แบบว่าโอเวอร์ทั้งหมดนะเออใช่ประมาณนี้แล้วเราก็ตัดสินใจเองว่าโอเค
ค่ะ อืม
ปกติเราทานวิตามินอะไรต่างๆเนี่ยครบไหม
ค่ะ
เออทำงานหนักไหมมีกิจกรรมที่มีความเสี่ยงต่อทำให้ร่างกาย เอ่อสึกหรอไปมากไหมอ่าวิตามินก็ส่งเสริมได้นะครับอืม
ค่ะคุณหมอช่วยแนะนำหน่อยที่ไปอ่านเจอมานะคะว่าคนที่รู้สึกว่าตัวเองอ่อนล้าอ่อนเพลีย
อืมอืม อืมโอเค
อย่างนี้อ่อนล้าอ่อนเพลียนอนไม่หลับไม่สบายตัว
อ่าอ่าอ่า
อย่างนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของการขาดวิตามินด้วยใช่ไหมคะ
มีผลได้เหมือนกันแต่ว่ามันไม่ได้ระบุไงว่าขาดตัวไหนเป็นหลักนะครับเนาะอาจจะเป็นวิตามินดีก็ได้
มีผลเหมือนกันอืม ค่ะ
บี ก็ได้ ซี ก็ได้เนาะอย่างบางคนแบบคนไทยเนาะคือเป็นเมืองแดดร้อนใช่ไหมเออ
ค่ะ ค่ะค่ะ
คือเราคิดว่าเราได้รับวิตามินดีครบอะไรอย่างเงี้ยจริงๆอาจจะไม่ครบก็ได้เพราะเราก็หลบแดดทาครีมกันแดดเนาะการขาดวิตามินดีอาจจะมีอาการปวดเมื่อยล้าซึมเศร้า
ค่ะ
อ่อนเพลียอะไรอย่างเงี้ย
สุขภาพดีจากภายใน ตอนนี้นะคะเอ็ดดี้ผ่านการตรวจผ่านการพูดคุยกับคุณหมอเรียบร้อยนะคะ แล้วก็บอกว่าเอ็ดดี้สุขภาพแข็งแรงดีค่ะ แล้วก็คุณสุขภาพเนี่ยร่างกายเนี่ยพร้อมรับกับการดริปวิตามินแล้วนะคะ และดีก็อยู่ในหน้าห้องให้วิตามินแล้วค่ะ เราจะไปให้วิตามินกันนะคะ ตอนนี้นะคะเอ็ดดี้กำลังจะทำการเอาวิตามินเข้าสู่ร่างกายโดยตรงนะคะ ซึ่งวิตามินส่วนใหญ่ที่ถ้าไม่ได้เป็นขั้นตอนของการดริปวิตามินก็จะเป็นการ ดื่มกินอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งแล้วคุณหมอก็บอกว่าถ้าเกิดเป็นการดื่มกินเนี่ยมันคือต้องผ่านระบบการย่อยผ่านระบบกระเพาะอาหาร ซึ่งอาจจะได้วิตามินไม่ครบถ้วน แต่ถ้าเกิดว่าเป็นการดริปวิตามินแบบนี้นะคะ จะได้วิตามินที่ครบถ้วนใช่ไหมเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะคะ สุขภาพดีจากภายใน โอเคสำหรับศูนย์ตรวจสุขภาพของโรงพยาบาลพรินซ์ปากน้ำโพนะเอ็ดดี้ก็สัมผัสได้ถึงการเป็นระเบียบนะ แล้วก็รู้สึกสบายใจ เรียกว่าสำหรับเอ็ดดี้รู้สึกสบายใจเพราะว่ามีคุณหมอในการที่ให้คำปรึกษา และมีคุณพี่พยาบาลดูแลทุกขั้นตอนเลยดี้ก็รู้สึกว่าโอเคนะ แล้วก็สะอาดสะอ้านแล้วก็ไม่ได้พบเจอผู้ป่วยวุ่นวาย อะไรไม่มีเลยนะคะ ก็มีแต่คนที่มาตรวจสุขภาพด้วยกัน และสำหรับโปรแกรมที่ได้เข้ามาคือวิตามินบำบัดหรือดริปวิตามินนี่คือเข้าถึงห้องดริปวิตามินแล้วนะดริปวิตามินที่นี่ก็คือนั่งได้มากสุดคือสี่ท่านนะคะ แล้วก็ดูแลอย่างดีเมื่อกี้คุณพี่พยาบาลมาเขาก็อธิบายได้ดีว่าสำหรับวิตามินตัวนี้มีอะไรบ้างนะคะ วันนี้เราได้รับอะไรบ้าง ถ้าเกิดว่าเออรับไปแล้วรู้สึกอยากจะนอนไวเนี่ยก็คือเป็นเรื่องปกติที่เราแบบร่างกายอยากรู้สึกจะพักผ่อนเต็มที่อะไรประมาณนี้นะคะ ส่วนโปรแกรมวันนี้นะคะ วิตามินบำบัดก็เป็นการที่ ให้วิตามินเข้าสู่ร่างกายโดยตรงที่ดีได้บอกไปนะคะ ส่วนที่นี่จะมีสองสูตรด้วยกันนะคะ ที่คือสูตรแรกก็เป็นสูตรวิตามินบำบัดที่ให้สดชื่นเรื่องเกี่ยวกับผิวกระจ่างใส นะคะ ดูแลเรื่องผิวโดยตรง สูตรที่สองคือเป็นเรื่องเกี่ยวกับวิตามินรวมสำหรับคนที่รู้สึกว่าร่างกายไม่ค่อยฟู ร่างกายแบบ ไม่สบายแบบว่ารู้สึกไม่สบายไม่ใช่ไม่สบายรู้สึกว่าไม่สบายอ่อนเพลียง่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สูตรที่สองก็จะจะตอบโจทย์ด้วย สุขภาพดีจากภายใน เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับการดริปวิตามินของเอ็ดดี้นะคะ ก็รู้สึกดีค่ะ แล้วก็ไม่เจ็บเลย แล้วก็รู้สึกโอเคเลยสำหรับที่นี่นะคะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจในการตรวจสุขภาพไม่ว่าจะเป็นโปรแกรมไหนได้คะก็สามารถติดตามได้ที่แฟนเพจของโรงพยาบาลปิ้นปากน้ำโพนะคะ หรือว่าโทรมาสอบถามได้ที่โรงพยาบาลปิ้นปากน้ำโพนะคะ มีหลายโปรแกรมมีหลายการตรวจสุขภาพมากมายค่ะ สามารถติดต่อได้สอบถามได้ค่ะ แล้ววันนี้เอ็ดดี้และทีมงานขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ